ชมบรรยากาศมากเลยค่ะทุกคนจ้า ลมเย็นๆ เสียงคลื่นน้ำจ้ะ บรรยากาศดีขนาดพี่น้อง สวัสดีจ้าทุกคนดูบรรยากาศ บรรยากาศดีดีค่ะทุกคนจ้ะ ลมว่อยวอย ลมเย็น ดูค่ะทุกคนจ้าเรือใบจ้ะ ฝั่งทางนู้นเรือใบ ไม้ ต้นไม้ลอย ไม่มีอะไรถ่ายถ่ายแต่ที่เดิมๆค่ะทุกคนจ้ะ หลังเลิกงานค่ะทุกคน ก็เลยมาเดิน ชมบรรยากาศริมแม่น้ำจ้า บรรยากาศดีดีลม มีแดดวันนี้ค่ะทุกคน ลมเย็นสบายค่ะ แต่ใส่เสื้อกันหนาวนะคะ ไปจ้ะทุกคนจ้ะต้นไม้ลอย มีเป็ดน้ำด้วยทางนู้น น่าจะใช่นะ ลอยองปององปองใครล่ะใช่ล่ะ หายไปไหนแล้ว ทุกคนจ้ะ มาเบิ่งหมอกข้างล่าง ดูค่ะทุกคน น้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่วันนี้ค่ะทุกคนจ้ะ คลื่น คลื่นแรงโอ้ย โอ้ยอยู่ทางนู้นสวยมากค่ะทุกคนดูเห็นไหมคะ นี่มันคอนโดหรือโรงแรมไม่รู้นะคะทางนู้น ดูเขานั่นน่ะ เรือใบค่ะทุกคนค่ะ งามงาม ลมเย็นบรรยากาศดีมากจ้าทุกคนจ้า อุ้ย แจวเรือด้วยค่ะทุกคนเดี๋ยวนะคะ เรือยาวดู แอบถ่ายหน่อยนะ ดูค่ะทุกคน สวยงาม ทีนี้เดินลงมาตรงนี้นะคะทุกคนจ้ะอันนี้ เดี๋ยวเดินขึ้นไปก่อนไปแล้วจ้ะ เดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่ ทางร่วงทุกคน <laughs> พูดนะทุกคนจ้ะ ไปเลยเด้อวันนี้พี่น้อง เดินกลับนะคะทุกคน <laughs> ทาง ทางขึ้นจะขึ้นไหวไหมเนี่ย มันสูงอยู่นะ นี่ค่ะทุกคนจ้ะ โอ๊ยเนาะ <laughs> น้ำมองขึ้นเมื่อกี้กับสไลด์ลงมานะกับตก โอ้พี่น้องเอ้ย